สวัสดีจ้า มื้อนี้วันที่ 7 สิงหาคมแล้วจ้ะ สาวหล้าจะมาเปิดราคาควายเด้อจ้ะ ควายแม่สาวเด้อจ้ะ มึงหน้ามึงตาเด้อจ้ะ ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อจ้ะ ราคาแพ็คคู่เด้อจ้า ย่างขึ้นเบิ่งในล่ะ
แก่ตัวนี้
มึงหางมึงถ่ายแล้วจ้ะ จ้ะ มีคู่กันเด้อจ้ะ สายเพชรอุดรนะจ้ะ สาวหน่อย สองตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 90,000 บาทเด้อจ้ะ ควายบ่มีตำหนิเด้อจ้ะ สองตัวนี้จ้ะ สนใจโทรสอบถามพูดคุยได้เด้อจ้ะ ราคาต่อรองได้จ้ะ
ถ่าย ถ่าย
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้ะ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ ของสาวหล้าจ้ะ สวัสดีจ้า